คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยอ้วนจากข้าวแป้งน้ำตาลที่เกินความจำเป็นครับ 4 สูตรลับการทานไขมันให้ผอมลงซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่รู้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเวลาพูดถึงไขมันนะมีทุกคนบอกว่าอย่ากินไขมันนะเดี๋ยวมันจะอุดตันเส้นเลือดอย่ากินไขมันเดี๋ยวไขมันในเลือดสูงอย่ากินไขมันเดี๋ยวยิ่งกินไขมันยิ่งอ้วนผมอยากจะบอกว่าจริงๆคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยอ้วนจากข้าวแป้งน้ำตาลที่เกินความจำเป็นครับแล้วตัวข้าวแป้งน้ำตาลที่เกินความจำเป็นเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นไขมันที่ชื่อว่าไตรกลีเซอไรด์แล้วก็สะสมทำให้มีพุงต้นแขนใหญ่ต้นขาใหญ่มีเซลลูไลท์นะครับดังนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกสำคัญมากเลยครับคือถ้าคุณอยากจะกินไขมันให้ผอมลงเนี่ยคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณต้องลดข้าวแป้งน้ำตาลที่เกินความจำเป็นก่อนร่างกายถึงจะไปใช้ไขมันจากอาหารได้ง่ายขึ้นแล้วก็ไม่เกิดการสะสมนะครับ ข้อที่1ครับคือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นมีคนพูดเยอะมากเลยว่าอยากกินน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแต่กลัวไขมันจะขึ้นผมบอกว่าถ้าคุณลดข้าวแป้งน้ำตาลลงนะครับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นวันละ 1-2 ช้อนโต๊ะก่อนอาหารเช้ามันจะไม่ทำให้คุณอ้วนแล้วครับแถมกระตุ้นการเผาผลาญด้วยจากงานวิจัยอันที่2สำคัญมากเลยนะครับคือน้ำมันมะกอกครับหลายคนบอกว่าน้ำมันมะกอกเนี่ยเป็นน้ำมันที่มีประโยชน์มากมายใช่ครับมันมีประโยชน์มากมายแต่คุณต้องทานแค่วันละ 1-2 ช้อนโต๊ะอาจจะทานคู่กับสลัดผักก็ได้นะครับอันนี้เป็นคำแนะนำของผมนะครับแต่ก็ต้องกลับไปข้อเดิมครับคือต้องลดข้าวแป้งน้ำตาลไม่ให้เกินความจำเป็นนะครับข้อที่3นะครับคือไขมันที่อยู่ในอาหารธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่รู้คือไข่เวลาคุณกินไข่ไม่ว่าไข่ชนิดไหนก็ตามแต่ผมแนะนำเป็นไข่ไก่หรือไข่เป็ดเนาะเพราะว่าถ้ากินไข่ชนิดอย่างเช่นไข่นกกระทามันมีไข่แดงเยอะโปรตีนจากไข่ขาวน้อยผมเลยไม่ค่อยแนะนำดังนั้นกินไข่หรือไข่ไก่อย่างใดอย่างหนึ่งวันหนึ่งอาจจะเริ่มจาก1ฟองก่อนถ้าผ่านไป 3-6 เดือนคุณเจาะเลือดแล้วคอเลสเตอรอลก็ไม่ได้ขึ้นอะไรคุณก็กินวันละ2ฟอง3ฟองแต่ปัจจุบันเนี่ยผมกิน3ฟองต่อวันมา7ปีแล้วก็ระดับไขมันก็ปลอดภัยดีอันที่4นะครับสำคัญมากเลยคือไขมันนะครับที่ได้จากน้ำมันหมูก็ทานได้ครับแต่ผมบางคนบอกว่าเฮ้ยให้ทานเยอะเหรอผมไม่ครับให้ใช้สำหรับการประกอบอาหารก็ได้ครับถ้าใครบอกว่ากลัวไขมันที่เกิดจากพืชเพราะว่ามีคนบอกว่าต้องใส่ไฮโดรเจนนู่นนี่แล้วอันตรายผมกินเนี่ยน้ำมันหมูปกติได้เลยแต่คุณก็เอาไปทอดไข่เอาไปใช้ให้น้อยที่สุดผมเน้นคำนี้นะครับใช้ให้น้อยที่สุดเท่าที่จำเป็นครับดังนั้นถ้าคุณทานตาม4ข้อนี้ตามความจำเป็นของร่างกายที่ใช้เซลล์คุณนะครับในสมองส่วนใหญ่1ใน3เป็นไขมันนะครับเซลล์ทุกเซลล์ตั้งแต่หัวจรดเท้าเป็นไขมันยังไงร่างกายก็ต้องกินไขมันครับแต่ที่เรากินเราอ้วนเพราะว่าเรากินข้าวแป้งน้ำตาลเยอะเกินความจำเป็นดังนั้นอยากผอมลงนะครับโดยการกินน้ำมันต้องรู้ก่อนว่าลดข้าวแป้งน้ำตาลก่อนครับแล้วก็กินน้ำมันวันละแค่ 1-2 ช้อนโต๊ะหรือไข่เริ่มต้นวันละ 1-2 ฟองก่อนครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ตรวจสุขภาพประจำปีทุกปีนะครับใครชอบความรู้ดีๆแบบนี้ใน YouTube มีครับให้พิมพ์คำว่าตัว Y แล้วก็ตัว T นะครับส่งเข้ามาใน ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วทีมงานผมจะส่งลิงก์ให้ครับสำหรับคุณไปดูใน YouTube มีอีก 700 คลิปให้คุณดูฟรี เป็นความรู้ระดับพรีเมียมเลยครับ สวัสดีครับ